นางเอกได้โทรไปแจ้งเรื่องศพแม่ฮันซูอยู่บนรถเนี่ยให้กับทีมอัยการโดที่ตามรอยฮันซูกันแล้วล่ะฮะณตอนนั้นอัยการโดอัยการคันและเจ้าหน้าที่องค์จึงรีบพากันไปที่รถของฮันซูที่จอดอยู่หน้าตลาดทันทีแล้วก็พบเข้าจนได้กับศพแม่ฮันซูที่อยู่ในตู้น้ำแข็งบนรถทั้งหมดที่เล่ามาหมายความว่าแม่ฮันซูนั้นเสียชีวิตมาแล้วหลายวันแล้วเจ้าฮันซูเนี่ยก็ได้แบกศพแม่ไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลานั่นเองครับ และแล้วศพแม่ฮันซูได้ถูกส่งมาให้นิติเวชทำการชันสูตรพลิกศพแล้วล่ะพระเอกของเราเป็นคนชันสูตรเช่นเคยครับโดยสภาพของเธอด้วยความที่เสียชีวิตมาแล้วหลายวันประกอบกับหน้านี้เป็นหน้าร้อนที่ทำให้ของบูดเร็วจึงทำให้ศพเนี่ยเน่าเปื่อยเร็วขึ้นอีกด้วยการตรวจสอบของนิติเวชจึงไม่ใช่งานง่ายๆว่างั้นแหละพระเอกพบแผลที่บริเวณคอครับลักษณะเหมือนถูกของมีคมแทงหมอมามาเห็นรอยแผลนี้จึงเสริมให้ทีมอัยการฟังว่านั่นคือรอยบริเวณที่ส่วนมากเหยื่อจากฆาตกรรมที่มีความอาฆาตร้ายแรงนั้นมักจะโดนบ่อยและเป็นรอยแผลที่ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้อัยการขั้นได้ยินแบบนั้นจึงยิ่งมั่นใจแล้วล่ะครับว่าเป็นคดีมาตุฆาตอีกแล้วล่ะพระเอกตรวจพบรอยถูกแทงจำนวนห้าแผลบริเวณช่องท้องพระเอกดมที่ศพแล้วได้กลิ่นแปลกๆจึงได้ถอดถุงมือแล้วเปลี่ยนเป็นชนิดบางแทนเพื่อที่จะลูบไล้ตัวแม่ฮันซูเพื่อให้ได้รู้สึกถึงผิวสัมผัสมากที่สุดนะครับเล่นเอาคนที่ห้องสังเกตการและคนในห้องชันสูตรเนี่ยถึงกับขนลุกกับสิ่งที่พระเอกกำลังทำอยู่เลยล่ะครับหลังจากพระเอกลูบตัวของแม่ฮันซูเสร็จพระเอกจึงสรุปว่าไม่มีของเหลวจากการเน่าเปื่อยหรือว่าแก๊สเน่าเปื่อยบนตัวของแม่ฮันซูเลยแม้แต่น้อยรวมถึงผิวสัมผัสของแม่ฮันซูนั้นยังลื่นอีกด้วยพระเอกจึงเรียกหมอเซลลี่มาพร้อมสั่งให้หมอเซลลี่ทำการตรวจสอบวิเคราะห์ตัวอย่างผิวหนังของแม่ฮันซูด้วยแน่นอนว่าพระเอกสั่งให้เก็บตัวอย่างไปทั้งตัวเลยนะครับและหมอเซลลี่จะเจออะไรบ้างก็อย่าลืมปมนี้เก็บไว้ไปคิดกันด้วยนะครับด้านอัยการโนกับอัยการคันที่ดูอยู่ห้องสังเกตการเขาทั้งสองยังคงสงสัยว่าพระเอกจะเก็บตัวอย่างผิวหนังไปตรวจเพื่ออะไรอัยการคันตัดสินใจแล้วล่ะครับว่าอยู่ในห้องชันสูตรต่อไปคงไม่ได้เรื่องอะไรแล้วเพราะยังไงก็คือคดีมาตุฆาตเขาจึงออกไปหาเบาะแสเพิ่มเติมที่ด้านนอกการชันสูตรของพระเอกยังคงดำเนินต่อไปพระเอกตรวจพบตาที่เน่าเปื่อยของแม่ฮันซูและพบว่ามือและเท้ามีลักษณะเปื่อยแถมยังไม่มีเล็บมือเล็บเท้าติดอยู่อีกด้วยพระเอกสรุปว่านี่มาจากการเปื่อยของศพที่ถูกเก็บไว้นานเล็บเลยหลุดออกไปแม้พระเอกจะสรุปแบบนั้นนะครับและสั่งให้ผู้ช่วยซุงตามหาเล็บที่หลุดแต่กลับพบว่าเล็บไม่ได้อยู่ในถุงที่ห่อศพของแม่ฮันซูเลยจึงถือเป็นอีกหนึ่งปมประหลาดที่พระเอกค้นพบพระเอกลองขยับแขนของแม่ฮันซูดูและพบว่าข้อศอกแข็งมากๆจึงสั่งเปิดเครื่องจำลองกระดูกสามมิติขึ้นมาดูพระเอกรู้แล้วล่ะครับว่าทำไมศอกของแม่ฮันซูเนี่ยถึงแข็งและติดติดพระเอกสรุปว่าข้อต่อติดเพราะว่ากระดูกงอผิดที่จากการสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับศอกของพระเอกพระเอกจึงทำท่าทางแปลกๆเหมือนเต้นรำขึ้นมาบอกเลยว่าซีนนี้ในซีรีส์เต็มเนี่ยผมค่อนข้างขำกับท่าทางของพระเอกเอามากๆเลยล่ะครับทุกๆคนในห้องสังเกตการก็งงนะครับว่าทำไมพระเอกเนี่ยถึงทำท่าแบบนั้นแต่พระเอกก็ได้สรุปว่าแม่ฮันซูไม่มีทางฆ่าตัวตายด้วยการแทงตัวเองได้เนื่องจากกระดูกแม่ฮันซูแข็งและติดนั่นเองพระเอกได้ผ่าตับออกมาจากร่างอันไร้วิญญาณของแม่ฮันซู พร้อมสั่งให้ลูกน้องเนี่ยนำตับของแม่ฮันซูไปแช่ฟอร์มาลีนเพื่อตรวจสอบความเสียหายบนตับและการสั่งนำตับไปแช่ฟอร์มาลีนนี้สร้างความไม่พอใจให้คนที่สังเกตการมากโขเลยล่ะครับเพราะทุกๆคนไม่เข้าใจพระเอกว่าพระเอกจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรทั้งเรื่องตรวจผิวหนังและเรื่องตรวจตับนะครับอีกด้านหนึ่งทีมอัยการโดที่โดนฮันซูกระโดดน้ำหนีตรงหน้าผานะครับแน่นอนว่าอัยการโดกำลังสั่งให้ตำรวจน้ำและผู้เชี่ยวชาญกำลังงมหาฮันซูกันอยู่ซึ่งณเวลานั้นเป็นเวลาดึกแล้วล่ะครับแถมยังค้นหายังไงก็ไม่พบตัวฮันซูอยู่ดีอัยการคันที่เพิ่งมาจากนิติเวชก็ถูกถามโดยอัยการโดว่าผลชันสูตรเป็นอย่างไรบ้างอัยการคันจึงแจ้งว่ามีแผลถูกแทงเพียงเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้แจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับอัยการโดหลังจากอัยการคันแจ้งเรื่องการชันสูตรเสร็จอัยการโดจึงแจ้งเรื่องที่ว่าฮันซูนั้นมีน้องสาวทำงานที่ร้านเสริมสวยบริเวณใกล้ๆตลาดที่พบฮันซูให้แก่อัยการคันทราบอัยการคันตกใจอย่างมากที่ทำไมอัยการโดจึงบอกช้าเรื่องนี้อัยการคันสันนิษฐานว่าฮันซูจะต้องโผล่ไปหาน้องสาวฮันซูแล้วทำการฆ่าน้องสาวแน่ๆอัยการโดแก้ตัวด้วยการบอกอัยการคันให้ทราบถึงว่าตอนนี้ได้ส่งคนไปเฝ้าหน้าร้านเสริมสวยของน้องสาวฮันซูไว้แล้วอัยการคันไม่คิดแบบนั้นครับเพราะถ้าหากส่งตำรวจเนี่ยไปเฝ้าแบบโจ่งแจ้งเนี่ยยังไงยังไงฮันซูก็จะไม่โผล่มาครับอัยการคันจึงสั่งถอนกำลังแล้วคิดแผนใหม่ขึ้นมาโดยแผนการนี้เรียกว่าปฏิบัติการนกพิราบน้อยซึ่งเจ้าแผนการนี้ก็คือส่งนกต่อไปเป็นตัวล่อในร้านเสริมสวยของน้องสาวฮันซูแล้วรอดักจับนั่นแหละฮะอัยการโดแจ้งว่าแผนการนี้มันอันตรายต่อนกต่อเกินไปครับแต่อัยการคันด้วยความที่เป็นหัวหน้าเขาจึงยืนยันว่าจะใช้แผนการนี้แหละจับตัวฮันซูแล้วจากนั้นก็สั่งให้เรียกคนมาช่วยและถ้าหากใครจำภาคหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังถึงคนในสำนักอัยการคนหนึ่งนะครับที่ปลอมตัวเก่งๆได้ใช่แล้วล่ะฮะคนที่อัยการคันต้องการเรียกมาช่วยและเป็นนกต่อเพื่อช่วยปฏิบัติการแผนนกพิราบน้อยนั่นก็คือป้ามีโฮนั่นเองครับณนิติเวชครับพระเอกได้ออกมาเล่าเรื่องที่เขาตรวจพบในศพของแม่ฮันซูให้นางเอกฟังแล้วล่ะรายละเอียดก็เป็นดังนี้ครับยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้และเวลาที่แน่ชัดอันเนื่องจากศพเน่าเปื่อยเกินไปและประเด็นประเภทการตายซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่นางเอกอยากจะรู้นางเอกจึงได้ถามพระเอกถึงประเภทการตายพระเอกกลับตอบว่ายังไม่สามารถบอกประเภทการตายได้แล้วให้นางเอกอ่ะอย่าเพิ่งแต่งนิยายเช่นเคยนั่นเพราะศพเน่าอาจจะหลอกทุกๆคนได้นั่นเองหลังจากพระเอกสรุปพระเอกก็เดินออกไปป้ามีโฮได้รับสายจากเจ้าหน้าที่ยงกับอัยการโดให้ไปช่วยปฏิบัติการนกพิราบน้อยแล้วล่ะฮะเธอจึงเดินทางไปทันทีป้ามีโฮมีอาการหวาดกลัวอย่างมากนั่นเพราะมันคือครั้งแรกที่เธอต้องปลอมตัวไปเป็นเหยื่อล่อให้กับผู้ต้องสงสัยที่เป็นฆาตกรที่อาจจะฆ่าแม่ของตัวเองนั่นเองครับป้ามีโฮหวังเพียงแค่ว่าขอให้ฮันซูนั้นอย่าปรากฏตัวขึ้นมาแล้วปฏิบัติการนกพิราบน้อยก็ได้เริ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ยงเฝ้าอยู่ที่ด้านนอกส่วนอัยการคันกับอัยการโดคอยสั่งปฏิบัติการอยู่ภายในรถพร้อมเตรียมสั่งตำรวจชุดสืบสวนให้พร้อมบุกเข้าไปจัดการฮันซูในทุกเมื่อในที่สุดฮันซูก็ปรากฏตัวแล้วล่ะฮะป้ามีโฮได้เนียนไปเป็นลูกค้าร้านเสริมสวยอยู่ภายในร้านน้องฮันซู เมื่อฮันซูเข้าไปน้องสาวฮันซูก็ตกใจและทำกรรไกรร่วงลงพื้นฮันซูได้หยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วมีท่าทีที่น่ากลัวน้องสาวและป้ามีโฮหวาดกลัวกันอย่างมากครับป้ามีโฮทำใจแข็งและพูดถึงเรื่องลูกชายให้ฮันซูเนี่ยใจเย็นลงครับด้านตำรวจจะบุกแล้วล่ะฮะแต่อัยการคันก็ห้ามไม่เข้าไปจนกว่าอัยการคันจะสั่งเท่านั้นอัยการโดทนไม่ไหวแล้วล่ะฮะเพราะคิดว่าอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตแก่ป้ามีโฮได้จึงได้แย่งวิทยุสั่งการจากอัยการคันแล้วจากนั้นอัยการโดก็ได้สั่งบุกให้ไปช่วยเหลือป้ามีโฮแล้วล่ะฮะกระทั่งก็เกิดการตะลุมบอลกันเล็กน้อยครับแต่โดยในที่สุดแล้วทีมอัยการก็สามารถจัดการจับกุมฮันซูไว้ได้สำเร็จหลังจากการจับกุมอัยการคันรีบออกมาเอาหน้าเช่นเดิมแล้วพยายามขอบคุณป้ามีโฮที่ช่วยปฏิบัติการนกพิราบน้อยนี้โดยณขณะนั้นป้ามีโฮมีอาการสั่นคลอนหลังจากเหตุการณ์เหมือนเหมือนจะร้องไห้แล้วก็ไม่สบอารมณ์กับอัยการคันที่นำเธอมาเป็นนกต่ออย่างมาก เวลาต่อมาณสำนักงานอัยการโซตะวันออกฮันซูได้ถูกนำตัวมาสอบสวนโดยมีนักข่าวรอบล้อมอยู่หน้าสำนักงานแบบเพียบๆนักข่าวต่างพากันถามจี้ประเด็นเรื่องฮันซูเก็บศพของแม่ไว้ในรถกันใหญ่อัยการคันยิ้มด้วยใบหน้าระรื่นไปบอกอัยการโนถึงเรื่องที่เขาสามารถสร้างผลงานได้แต่อัยการโนกลับบอกว่ามันก็แค่ช่วยต่อเวลาชีวิตคุณในสำนักงานอัยการโซตะวันออกเพียงเท่านั้นถ้าหากคุณจะอยู่ที่นี่ต่อจะต้องจัดการปิดคดีให้ได้โดยเร็วนั่นเอง จากนั้นอัยการสูงสุดก็โทรมาหาอัยการโนพอดีแล้วก็กล่าวชื่นชมอัยการโนที่จับฮันซูได้แทนซะงั้นอัยการคันถูกไล่ออกไปจากห้องแล้วล่ะฮะอัยการคันมาที่ออฟฟิศของตนโดยขณะนั้นนักข่าวแว่นเจ้าประจำนั้นนั่งรออยู่ครับนักข่าวมาแสดงความยินดีกับอัยการคันที่สามารถจับตัวฮันซูได้แต่อัยการคันก็ยังมีท่าทีไม่พอใจที่นักข่าวเนี่ยดันเสนอข่าวเรื่องอัยการขาหมูจนเขาเนี่ยอับอายอยู่ดีนะนักข่าวได้แก้ต่างไปว่าเขานั้นต้องขอโทษด้วยแล้วเสนอแผนการใหม่ให้อัยการคันคิดดูแผนการนั้นก็คืออัยการคันจะต้องยอมเปิดเผยหน้าและประวัติคนร้ายของฮันซูลงข่าวโดยหวังว่าการเปิดเผยครั้งนี้จะช่วยให้ประชาชนเกาหลีตระหนักและรู้สึกว่าอัยการคันนั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนปลอดภัยมากขึ้นและสร้างความเชื่อมั่นต่อตัวอัยการคันเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องฉายาขาหมูอัยการคันเริ่มเห็นด้วยกับแผนการนี้ครับเพราะตนนั้นก็หวังที่จะกู้หน้าตัวเองนั่นแหละฮะจึงตกลงกับนักข่าวว่าเขาจะยื่นร่างเปิดเผยตัวตนประวัติฮันซูให้แก่ประชาชนเกาหลีได้ทราบนั่นเองครับณห้องสอบสวนกำลังมีการสอบปากคำฮันซูนะครับอัยการโดพยายามพูดถึงว่าฮันซูนั้นได้ฆ่าแม่ตัวเองหรือไม่และพยายามให้ฮันซูน่ะยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ก่อพร้อมทั้งพูดถึงหลักฐานต่างๆที่บ่งชี้ไปที่ฮันซูทั้งหมดนะครับเช่นรอยนิ้วมือบนมีดรอยแผลต่างๆบนตัวของแม่ฮันซูนะครับแต่โจฮันซูดูเหมือนว่าจะไม่สามารถให้ปากคำใดๆภายในห้องสอบสวนได้เลยนั่นเพราะเขาป่วยไม่สมประกอบนั่นเองครับทนายรัฐได้แต่บอกว่าคุณมาสอบถามคนจิตไม่สมประกอบเพื่ออะไรเพราะไม่มีประโยชน์ยังไงเขาก็ให้ปากคำไม่ได้อยู่ดีทนายรัฐเสนอให้ประเมินสุขภาพแล้วรีบๆสรุปปิดคดีว่าลูกความของเขาเนี่ยฆ่าแม่ให้จบๆไปอัยการคันรีบเสริมทันทีว่าควรจะทำแบบนั้นอัยการโดยังคงไม่ยอมแพ้ในเรื่องการสอบปากคำครับจึงขอใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งในการสอบสวนโดยวิธีของอัยการโดนั่นก็คือให้เอาญาติของฮันซูอ่ะมาช่วยพูดนั่นเองและนั่นก็คือน้องสาวของฮันซู ด้านน้องสาวฮันซูเธอรับทราบแล้วนะฮะว่าพี่ชายของเธอนั้นเป็นผู้ป่วยทางจิตและเธอเนี่ยก็หนีออกจากครอบครัวมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วซึ่งน้องสาวฮันซูเนี่ยเธอก็ไปอยู่คนเดียวนะครับและไม่ติดต่อฮันซูแม่รวมถึงหลานอีกเลยเพราะที่เธอต้องหนีออกมาเนี่ยฮันซูน่ะเคยทำร้ายร่างกายเธอมาก่อนนั่นเองครับนางเอกกำลังอยู่กับน้องสาวฮันซูและน้องสาวก็ได้เล่าเรื่องที่ฮันซูเนี่ยทำร้ายเธอเนี่ยให้กับนางเอกฟังแล้วล่ะครับนางเอกรับทราบเรื่องราวแล้วล่ะครับแต่เธอก็ยังคงต้องการให้ญาติที่มีอำนาจในตัวฮันซูเนี่ยเซ็นเอกสารให้ฮันซูน่ะเข้าไปบำบัดในโรงพยาบาลนะครับจากนั้นนางเอกก็ได้ส่งตัวน้องฮันซูไปยังห้องสอบสวนที่อัยการโดอยู่เพื่อให้ช่วยคุยกับฮันซูนั่นเองพอน้องสาวฮันซูมาถึงห้องสอบสวนก็ได้พูดถึงอาการของฮันซูทันทีซึ่งอาการผิดปกติของฮันซูจะได้ยินเสียงแปลกๆกระซิบที่ข้างหูตลอดเวลานะครับน้องสาวฮันซูก็เลยถามว่าคราวนี้ฮันซูเนี่ยได้ยินเสียงใครบอกให้ทำร้ายแม่ล่ะฮันซูไม่สามารถตอบกลับได้เช่นเคยครับแถมคราวนี้ก็มีอาการโมโหคลั่งขึ้นมาจะทำร้ายน้องสาวจนต้องทำให้ตำรวจสืบสวนเนี่ยต่างพากันมาห้ามเลยละฮะสรุปแล้วครับก็ไม่ได้เรื่องอะไรเช่นเคยน้องสาวฮันซูยังพูดเกลี้ยกล่อมให้ฮันซูนั้นยอมรับสารภาพผิดว่าฆ่าแม่และรวมถึงพูดว่าพี่ไม่สงสารแม่บ้างหรือยังไงทำไมถึงทำกับแม่เช่นนี้สุดท้ายฮันซูที่โดนตำรวจควบคุมสติอารมณ์อยู่จู่ๆฮันซูเนี่ยก็ยอมรับแล้วล่ะฮะว่าเขาเนี่ยเป็นคนแทงแม่นะครับด้านอัยการคันที่ดูอยู่ห้องสังเกตการพอได้รับคำสารภาพจากฮันซูก็ดีใจมากๆเลยนะครับแล้วบอกให้ทีมอัยการรีบนำรายงานสรุปปิดคดีมาให้เขาโดยเร็วและที่เขาดีใจขนาดนั้นเพราะเขาเนี่ยได้มั่นใจแล้วล่ะฮะว่าฮันซูได้ฆ่าแม่ตัวเองซึ่งจะทำให้อัยการคันเนี่ยสามารถเปิดเผยประวัติคนร้ายได้อย่างเต็มที่ต่อสื่อนั่นเองนะครับนางเอกได้พาตัวน้องสาวฮันซูออกมาจากห้องสอบสวนถึงแม้เธอจะถูกพี่ชายทำร้ายและหนีออกมาจากบ้านในสมัยก่อนแต่น้องสาวฮันซูยังคงเป็นห่วงฮันซูและอยากให้ฮันซูอ่ะเข้าไปโรงพยาบาลจิตเวชนะครับลูกฮันซูที่รออยู่ด้านนอกห้องสอบสวนก็วิ่งเข้ามาหาพ่อและปกป้องพ่อทันทีและบอกว่าพ่อนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่อยากให้พ่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาลจิตเวชไปรักษาทงอูเด็กน้อยลูกชายฮันซูยังคงบอกว่าพ่อของเขานั้นไม่ใช่คนเลวต่อจ่าพักจ่าพักพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายฮันซูนั้นสงบลงต่อมานางเอกได้ปลอบขวัญลูกฮันซูที่เศร้าเสียใจที่พ่อถูกกล่าวหาว่าฆ่าย่าและนางเอกก็สอบถามเบาะแสเพิ่มเติมจากลูกชายฮันซูลูกฮันซูเล่าว่าคืนหนึ่งในวันที่สิบมิถุนายนคุณย่าไม่ออกจากห้องนอนเลยซึ่งวันก่อนหน้านั้นเป็นวันเกิดของลูกฮันซูลูกฮันซูเห็นพ่อกำลังนำเทปกาวสีเขียวติดอยู่ที่ประตูหน้าห้องนอนย่าและลูกฮันซูถึงแม้จะเห็นพ่อติดเทปกาวที่หน้าห้องคุณย่านั้นแต่ก็ยังได้ทนเงียบและทนกลิ่นเหม็นเอาไว้หลังจากจบเรื่องเล่าลูกฮันซูก็ร้องไห้ออกมาพร้อมพูดคำว่าขอโทษต่อคุณย่าของเขานางเอกกอดปลอบขวัญลูกฮันซูด้วยความเป็นห่วงที่น้องนั้นไม่สามารถระบายเรื่องนี้ให้กับใครฟังได้เลย และนี่คือบทสรุปใน part ถัดมาครับ สุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ